ค่ะ ปู่คะนมัสการเจ้าค่ะ
ถ่ายเลย
ค่ะ
พรพารวยมา สุพารวยมา นี่คือแม่ออกคำ
จ้ะ แม่ออกคำสาธุแม่สาธุ
ขออนุญาตก่อนดิ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะแม่
แล้วเดี๋ยวเอาไปออกคลิปเนาะอันนี้คือแม่ออกคำพอบิณฑบาตปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
นี่ คือบุคคลที่พระอาจารย์ต้องมารับ
ค่ะ อ๋อ
บุญคือบิณฑบาต
อ๋อค่ะ มารับบุญกับคุณแม่ทุกวัน
ไปถาม
ค่ะ
ถ้าจะถามถามเลย พ้น จังสั้นจังที่แบบนี้บ่จังสั้นบ่
อืม ค่ะ
ไม่อยากเล่าละ
ค่ะเอ้า
ไอ้เจ้านิ่งไม่นิ่ง
ค่ะ
ปู่บอกมีสองคำถาม
ค่ะ
คำถามคือคำตอบ
ค่ะ
นิ่งกับไม่นิ่ง
นิ่งกับ
ที่ก็ถามปู่แต่ที่ปู่ถามเขาตอบให้เขาเป็นคนตอบว่า
ค่ะ
ถ้านิ่งแล้วเจ้ามาทำไม
ค่ะ
ชี้เลย
ค่ะอ่า
ถ้านิ่งแล้วเจ้าจะมุ่งวิ่งหาพระที่เจ้าว่าอะไรสารพัดแล้วมาติดตามในเฟซนี้เพราะอะไร
ค่ะ ใช่
อันไม่ตอบ
อ่า
ถ้านิ่งไม่มีพระจะมานั่งชี้อย่างนี้
ค่ะอืม
แล้วจะไม่มีพรพารวยไม่มีสุพารวยมาหาพระที่ไม่นิ่ง
ใช่
ไม่ไปตอบ ให้เขาตอบเองก็เขาตอบเองว่า
<chuckles> อืม
ที่เขาจับผิดเราเราบอกให้จับถูก
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราเป็น อันนี้ถ้าจะปู่นิ่งๆอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ตัวตนของปู่นั่นคือจุดขาย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
ถ้าเพี้ยน ปู่แกล้งเพี้ยนได้บ่
ค่ะ <chuckles>
พระ มุสาบ่ได้
ค่ะ
แกล้งได้ มันไม่ผิด
ค่ะ
ไม่ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับ
ค่ะ
ไม่ลองไม่รู้ลองแกล้งบ้าแล้วเขาลงวันบ้าแล้วจะรู้ว่าถ้าไม่บ้าเขาเอาเข้าไหม
ไม่เข้า
ก็ตอนนี้ออกมาก็ยัง นับไปเลยก่อนเข้าพรรษาหนึ่งสอง สาม แบงค์
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ แบงค์
ค่ะ <chuckles>
บอกสู้ พารวยเอาโยมสุเนาะ ถามไม่ยัย ดูแล้วนะโปรโมชั่น
ค่ะ
ปู่บอกว่าสเล้งเสียอีกแล้วที่ข้าไม่ตอบ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าไม่ให้ปู่ เอารถเสีย
ค่ะ
ถามชี้หนึ่ง
ค่ะ
ใครอยากได้รถเสียมั่ง
อืม
ใครอยากให้รถเสียบ้าง
อืม
แล้วคุณไปถามคุณสุ
ค่ะ
พารวย คุณพรพารวย
ค่ะ
ถนน
ค่ะ
มันทำให้เสีย
ค่ะ เพราะมันโหสุดยอดถนนปู่สุดยอดถนนอย่าเรียกถนนเลย <laughs>
อ่ะ ไม่เรียกว่าทางผ่าน
โศกโศกปู่โศก <chuckles>
แล้วคำตอบมันก็คือพัง
ค่ะ
ไม่ใหญ่ก็ยังติว่าปู่ขี่แรงถนนอย่างนี้ใครกล้าขี่แรง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ต้องมาถามปู่เหรอ
ค่ะ
ไม่ใหญ่ก็เคยขึ้นไปจะมาถามปู่อีกปู่ก็ตอบจนเหนื่อย
ค่ะ ขึ้นไปรอบนั้นเกือบเอารถออกมาไม่รอดแม่ <laughs> สุดยอด
ก็บอกไม่ต้องขึ้นเห็นไหมตอนนี้ก็เลยว่ารัดกันตอนไม่ต้องขึ้น
จ้ะ ค่ะ
แล้วถามหน่อย
อืม
เนาะนี่คือคำตอบอีกเนาะ
ค่ะ
คุณจะตอบตัวเองไปเลยว่าทำไมต้องให้ผู้ข่ามานั่งตอบไอ้เรื่องไร้สาระด้วย
อืม เนาะปู่เนาะ
และไอ้ว่าแมนกับโมแมนมันเรื่องของปู่หลอ
ใช่ ใช่ปู่ อืม
มันเป็นภาระของพระหลอ
ใช่
นั่นคือคำตอบ
ค่ะ
คำอ้างของพวกเจ้า
อืม
พระองค์นี้ไม่นิ่งแต่ทำไมต้องมา
ค่ะ <chuckles>
ไปตอบตัวเองแล้วคนถือโทรศัพท์ทำไมต้องมา
ค่ะ ใช่ปู่
ศรัทธา
ค่ะ
มันบอกหมดเลยแล้วปู่ก็อยู่ที่นี่เพราะศรัทธาธรรม
ค่ะ จ้ะ
ทำวิ่งปู่ก็ยังบอกไง
อืม
ไม่กลัว
ค่ะ
เพราะอะไร
อืม
เพราะเราคือพระ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แต่พระที่ไม่ถูกใจใคร การทำอะไรถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
คุณยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลย
ค่ะ
คุณตื่นมาปู่ดูเลยว่าไง
ค่ะ
ปริศนาวันนี้คือเน้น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 
ค่ะ
อยู่ที่โทรศัพท์ใครโทรศัพท์มันเขาบอกว่า
ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ทุกครั้งน่ะที่ให้ทุกครั้งเนี่ยมันต้องแปลเป็นปริศนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเราเป็นผู้แปล
ค่ะ
ได้จากความรู้สึกทุกครั้ง
ค่ะ
ที่นี่ความรู้สึกแล้วก็พูดออกแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้ำไหลไฟดับ
ค่ะ
เพี้ยนบ้าไม่ตอบวันนี้ก็คือตอบ
ค่ะ
เจอก็ตัวนี้นะเอาหลักฐานมาทุกอย่างช่วยกันทำหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรให้มันออก
อืม
แต่
อ๋อ อยู่ที่โทรศัพท์
คุณถือโทรศัพท์ไหม
ค่ะ ใช่
ก็เป็นมีตัวเลขไหม
มีปู่
อันนี้ก็มี
ค่ะ
อันนี้ก็มีแต่ทำธุรกรรมตรงนี้คือโทรศัพท์
ค่ะ
ท่านก็บอกงวดเนี้ยโทรศัพท์
โทรศัพท์
ก็เลยบอกไปก่อนตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
ให้ท่านรู้ว่าโยมรู้ว่าเบอร์นี้นะสวย
ค่ะ
ไม่ได้เลือกเพราะแต่ไม่สวยมากแต่มันยังไม่เปิดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ปะเบอร์นี้โยมบอก
อืม ใช่ๆ
เนาะ
ใช่ปู่ เอาใหม่เลย อา
เขาเลยว่าซิมของเราก็มีเติมอันนั้นดีกว่า
ค่ะ ใช่ๆค่ะ
เนาะ ตอนนี้ที่ลงมาฟังต่อ
ค่ะ อืม
รถเสียอีกแล้วน้ำมันหมด
น้ำมันหมด <chuckles>
เพราะน้ำมันหมดเพราะรถคันนี้มันรถเก่า
ค่ะ อืม
ครับเมื่อกี้ตอบภาคสองเนาะรถเก่าใครอยากได้
ค่ะ ค่ะ
ปู่ไม่อยากได้ละซาเล้ง
ค่ะ อืม อืม
ไม่รอเขาบริจาคด้วย
ค่ะ
ไม่สนใจจะทำจะคิดยังไง
ค่ะ
ถามว่าปู่อยากได้ของใหม่ไหม
อืม
ไปตอบตัวเอง
ค่ะ
ใจเขาก็ใจเราอกเขาอกเรา
ใช่ ค่ะ
ถ้าปู่บอกว่า พรพารวยเคยบอกว่าไง
ค่ะ
ถ้าปู่จะไปไหนพาไปใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ปิดโปรแกรมเก่า
ค่ะ
แล้วไปขอนแก่น
ค่ะ
เพราะโปรแกรมตอนนี้ในโทรศัพท์มีสองใบ
อืม
เราโดนเหลือโจนไหม
ค่ะ
โดนเต็มเต็ม
ค่ะ <chuckles>
อย่างที่บอกโดนไปขังที่แล้วมาเพราะเขาความเข้าใจของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพี้ยนไม่เอาเพี้ยนไม่เอาเอาออก
อืม
พระบดีไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
คือถ้าโลกใบนี้ทำอะไรถูกใจทุกคนไปไม่ได้ มันนอกก็อย่างเงี้ยไม่เอาเอาออก
ค่ะ อืม ค่ะ
พระพระมันยังเยอะไงบ้านนี้สี่วัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จัดทำพิมพ์ออกได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้หมายสารออกมาแล้ว
อืม
ได้กินแต่เขาไม่มีกิจนิมนต์
ค่ะ <chuckles>
ก็ยังย้ำว่าไม่มีกิจนิมนต์พระอยู่ได้ยังไง
ค่ะ
มาดูหน่อย
อืม
มาม่า
อืม
วันนี้ได้กินมาม่าไหม
ค่ะ
ปลากระป๋อง
อืม
ได้กินไหม
ค่ะ
ถ้าบิณฑบาตได้ฉัน
ค่ะ
วันนี้ พรพารวยบอกมา
อืม
แม่บอกไม่แย่วันนี้ไม่ไม่อุ้มบาตรเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ดีใจ
เออ
บอกไม่แย่วันนี้
อา
ตอนเช้ามอบให้แม่ยายคาบเช้า
ค่ะ ค่ะ
คาบเพลคือของสุพารวย
ค่ะ
กับ พรพารวยไม่ว่าจะไม่ไปนี่
ค่ะ <chuckles>
งอนเพราะน้ำมันผู้ขาไม่มีอ่ะ
ค่ะ เออ นี่ค่ะ
ไปธุระของเขาแล้วรถซาเล้งเราไม่ได้ซ่อม
เออ
แล้วมันกิจของสงฆ์เหรอ
อืม
แล้วปู่ต้องไปซ่อมรถเพื่อจะบิณฑบาต
อืม
แล้วใครช่วย
อืม
เรื่องซ่อมรถของเราเราขอเหรอ
ค่ะ
แต่เราบอกทุกครั้งว่าเราต้องทำอะไร
อืม
รถมันเสียตลอดเพราะมันโทรมมันเก่า
ค่ะ
ใครจะช่วย
อืม
โยมก็เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ
ช่างเขารอเงินอยู่
ค่ะ
ตอนนี้บินเขาเปิดมาให้ปู่แล้วว่า ขอก่อนเนาะ
อืม
ไม่งั้นซื้ออะไรบ่ได้
อา
ปู่จะซ่อมก็นี่ไม่มีค่าอะไร
ค่ะ
แล้วมันจะทำไงได้
ค่ะ
จริงไหมการซ่อมมันต้องมีค่าเงินให้เขา
อ่า วันนั้นเอาไว้ให้ ห้าร้อย นะให้
นั่นแล้วมันก็จบไปแล้วแต่นี่มันมาแตะอีก
แล้วซ่อมใหม่อีก <laughs>
ก็ลูกปืนเพราะถนนไง
เออ มันจะสะสมทีละห้าร้อยซื้อใหม่ได้เลยนะเนี่ยปู่
มันตกหลุมอ่ะไม่ใช่ เขาบอกไงว่าเขาบอกปู่ว่าคันหนึ่งมันแค่หมื่นห้าถามไอ้หมื่นห้าอยู่ตรงไหน
เออ เออ อา
ไม่ตอบ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกปืนแตกเราเปลี่ยนตรงลูกปืนมันถูกไหม
อา
แล้วกูดีแล้วห้าร้อย
ค่ะ
ไปถามช่างว่าซ่อมไปเท่าไหร่
ค่ะ
มันมีแต่เพิ่ม
อ้าว
เอาดีๆนะ
อ้าวแล้วงวด งวด งวดนี้เอาที่โทรศัพท์เหรอปู่
บอกว่าไง
เออ ที่โทรศัพท์
แบงค์สองใบ
ไม่ ๆ ที่ไอ้นั่นน่ะ ที่โทรศัพท์ใช่ไหม ที่ปู่ให้เมื่อวานนี้ใช่ไหม ยังยืนยันเปลี่ยนแล้ว
อืม ตอนนี้ว่า ไม่ได้เปลี่ยน
อา
ปัญหาตอนนี้คือคำตอบมันอยู่ว่า เลขมันอยู่ที่โทรศัพท์
อ้อ
เราก็ต้องมาแปล
ค่ะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
นั่นแหละปัญหาปู่
ตอนนี้มาหาปู่
ค่ะ โทรศัพท์ปู่
อ่าแต่ตอนนี้มีแบงค์สองใบ
ถูกต้อง ค่ะ แล้วตกลงจะให้เอาโทรศัพท์ หรือเอาเบอร์แบงก์ หรือเอาเบอร์ปู่
มันตอนนี้คุณ
เออ อันนี้เบอร์โทรศัพท์ เบอร์
ไม่ได้ไปคุยมาแล้ว
อืมทีนี้
ไม่ได้ไปสนใจมาแล้วแต่มันสวยไม่สวยเรื่องของมันแต่ตอนนี้
ค่ะ ที่ที่
เราจะไปตรงนั้นโปรโมชั่น
ค่ะ ค่ะ โพรโมชัน <chuckles>
ตามภาคสองเดี๋ยวจะปิดก่อน
ค่ะ
ไม่ได้แต่ง ตอนนี้คือว่ามันอยู่ที่โทรศัพท์อันนี้
ค่ะ ที่เบอร์
มันต้อง
เบอร์ใหม่
อ่ะ ถ่ายต่อเนาะ
ค่ะ
ถ่ายไปเลย
ค่ะ
โทรศัพท์อันนี้
ค่ะ
เบอร์ไม่เอาแล้วที่จะสั่งใหม่
ค่ะ
เติมเงินให้ปู่ปู่ก็จะใช้เบอร์ที่ที่ติดต่อนั่น
ค่ะ อืมค่ะ
เขาให้ปู่มา
ไหนปู่ไหนเอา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 ขอแบงค์ใดแบงค์หนึ่งก็ได้
สองแบงค์เลย
เอาทั้งสองแบงค์เลยเหรอมันจะไม่หลายเลขเหรอปู่
อืม
เหรอ
คุณเอาไปแล้วคุณไม่เอาข้างบนล่างเหมือนงวดที่แล้วหรอ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ห้ามหรอก
<laughs>
ซาเล้งมันก็ออกสามตัว
ค่ะ
ไอ้แบงค์มันออกสองตัวปู่ว่าเพิ่งสองตัวแต่งวดนี้เขาให้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ อ๋อ
แล้วปู่จะไปห้ามอะไรแบงค์มีสองแบงค์ก็ถ่ายไป
ค่ะอ้าวค่ะพี่น้อง
หน้ามันกับหน้าไม่มัน
ค่ะ
แบงค์ในหลวงเป็นผู้
อันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะใบเทิงๆนี่นะคะพี่น้องหกนะคะหนึ่งแปดห้าศูนย์ห้าสี่สอง
เป็นเจ้าบ้าน เบอร์เจ้าบ้าน เออ เออ ไม่รู้ถ่ายไปอย่างนั้น เอออันที่สอง
อันที่สอง
อันนี้เขาเขาไม่ให้เราไปทำธุระ
ค่ะอันที่สองนี่ก็จะเป็น
ก็ถ่ายไป
หนึ่ง แปด
เออแพกไปด้วย
สองศูนย์หก
อ่า
ศูนย์
อ่าอันนี้
เอ้ยหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องค่ะ
ว่าเราไม่รู้ว่าความรู้สึกมันบอกว่าอยู่ในแบงค์อยู่ในโทรศัพท์ตอนนี้เอาออกมา อันอื่นไม่ต้องไปคุยแล้วอันนั้นคือโปรโมชั่นตรงนั้น อันนี้ก็บอกไงว่าตามสามงวดถูกไหมที่แขนอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเลขอะไรเลขวิ่ง
อืม
ที่ให้ไปอ่ะวิ่งหกวิ่งเก้าวิ่งห้า
อืม
แล้ววันนี้ก็มาจบที่อีกสองตัว
ค่ะ
สามตัวหกตัวหมอลูก
ค่ะ
ข่อยไม่ได้เป็นนักเรียนโดมิโน
ค่ะ
พวกเจ้าเป็นผู้เรียนเป็นผู้แซงถูกป่ะปู่บกเกี้ยว
เออ ค่ะเอาสาธุสาธุค่ะปูค่ะเผื่อจะได้ ตังซ่อมซาเล้งหรือซื้อใหม่ไปเลย